สวัสดีครับผมมาจากทีมงานชัยงัวชนแดนใต้นะครับเราอยู่กันที่สนามชนโคบ้านปากพลนะครับ ที่ทำการชนในวันที่สิบห้าตุลานะครับระหว่าง โคข้าวงามดอกบานไม่รู้โรยหรือลูกหม้อนะครับพบกับโคพยักมีชัยหรือไอหมานะครับชิงเงินรางวัลกันที่ สี่แสนสองหมื่นบาทนะครับสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
ครับสวัสดีครับผมผมชื่อบางนุน้องทงครับ
พี่มาจากขายไหนครับ
อ่ามาไม่ได้สังกัดขายครับอยู่บ้านน้องทงครับ
อยู่บ้านๆเลยนะครับ
ครับผม
งัวตัวนี้ชื่ออะไรครับผี
โคข้าวห้ามดอกบานไม่รู้ด้วยครับ
โคข้าวงามดอกบานไม่รู้เลยลูกลูกหมอนะครับ
ครับลุงโม่ครับ
เข้าอายุกี่ปีแล้วครับ
เจ็ดปีครับ
เจ็ดปีแล้วนะครับ ผีพอจะถามไหมครับว่าเขาเป็นทายาทของตัวไหน
อ่าโลกหลังซาดสิงหราชครับ
ลูกของเจ้าหลังซัดสิงหราชนะครับ
ครับผม
เขาชนมากี่ครั้งแล้วครับ
ไม่เอี่ยมครับ
ไม่เอี้ยมเลยครับแก
ครับครับ
แกกล้องเลยนะครับพี่
แค่คลองพายแดงเลยครับ
ไฟแดงนั้นนะครับ วิชาทางชนเขาเป็นแบบนี้ครับ
อ่าประเภทโทขวัญเลียวไปล้างประโยชน์ครับ
คือขบเครื่อง
ครับผม
ถ้าพูดแบบง่ายๆคือขบเครื่องเลยนะครับ
ครับผม
พี่ชายเข้าเดิมหรือเข้าต้อครับ เข้า
อ่าไส้เขาครับ
ใส่ใส่เข้าต้อนะครับ
ครับ
ตอนนี้ผีทื่อวังงัวของผีสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ข่าวสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
เก้าเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ถึงหวนชนก็เพิ่มเกินร้อยนะครับ
ครับผม
อาจจะเกินถึงสองร้อยสามร้อย
<laughs>
<laughs> ให้ผีฟ้าเลยถึง เอฟ ซี เลยผู้ติดตามทางบ้านของผีนะครับ
ครับข้อความถึง เอฟ ซี โคข้าวดอกบานไม่รู้ด้วยครับส่งแรงเชียร์แรงใจนะครับในวันที่สิบห้ากูที่หกสนามกีฬาจุนโคบ้านปากพุ่นครับ
ครับให้มาช่วย
มาส่งแรงเชียร์แรงเชียร์มาด้วยครับ
ครับให้มาเชียร์กันเยอะๆนะครับ
ครับผม
ขอขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับครั้งนี้ขอให้พี่โชคดีเอาเบี้ยรับขายนะครับ
ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ครั้งหน้าผมจะเยี่ยมขอที่ในฝากสมาชิกกดติดตามกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ขอโชคดีครับ
ครับผม